ภาวนา ขอเฮาทั้งหลายเจริญ กรรมฐาน เพื่อเป็นบาทฐานเพื่อเป็นที่ตั้งของจิตใจให้มั่นคง กรรมฐานที่เฮาทำ ต้องเข้าใจ และก็วางใจให้เป็น ถ้านั่งสมาธิ หรือบ่นั่งหรืออริยบถใดก็ตาม ให้เข้าใจ คำสอนพุทธองค์ว่าการเจริญกรรมฐาน บ่แม่นว่าสินั่งขัดบัลลังก์ อย่างเดียว การเจริญกรรมฐาน พระพุทธเจ้าใส่ถึง สี่อริยบถ จะยืนก็ตามเดินนั่งนอน เพื่อให้จิตใจเฮา ช่ำชองในการเจริญ แม้นจะฝึกเอาสมาธิ เพื่อความมั่นคงมีความสุขปัจจุบันก็ต้องฝึกถึงสี่อริยบถ เช่นการนอน ก็เป็น อริยบถสำคัญส่วนมากคนเฮานอนลงก็คือหลับ หรือบางคนนอนลงบ่หลับก็ซับกับทราย ถ้านอนนี่คือหลับปุบปับ เพิ่นก็จึงต้องฝึก เพื่อจะให้เฮาได้เข้าใจ เพราะแท้ที่จริง เวลาเฮาเจ็บไข้ได้ป่วยหรือสิตาย ส่วนมากคนเฮาก็ป่วยก่อนสิตาย อาจจะเป็นเดือนสองเดือนบางคน ส่วนมาก ก่อนสิใจขาดตาย เพราะฉะนั้นการฝึกอริยบถนี่ก็สำคัญ ฝึกอริยบถในการนอน คือคันเฮาตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าก็พยายาม นอน หัวเมียปั๊บมากอะ จับดู รู้กาย ว่าสำรวจกายว่าเฮา กายเฮาอยู่ในอริยบถใดเช่นใด ตั้งสติขึ้นแล้วก็รู้การ หายใจ รู้ลมหายใจ อริยบถที่เฮานอนอยู่ตะแคงซ้ายตะแคงขวาหรือนอนหงาย เอามือวางไว้ทางใด รู้ คำว่ารู้นี่บ่แม่นว่าเฮาไปตั้งท่าบักใหญ่โลด ก็คือว่าหูเมื่อคิงขึ้นมา นอนหูเมื่อขึ้นมาก็รู้ รู้ถึงกายทั้งปวง ที่อยู่ในที่นอน แล้วก็จับดูลมหายใจ ลมหายใจเข้ากระทบ จมูกลมหายใจผ่านทรวงอกไปหาท้องปุ่งท้องแบบ แต่ก็คอย รู้ลมหายใจออกรู้ลมหายใจเข้า บ่ให้บังคับลม ตัวนี้คือเพียงแต่ตามรู้ ตามรู้ตามดูการ เคลื่อนไหวติงของกาย ปกติลมมันก็ทำงานของมันอยู่ซั่นล่ะแต่ เฮาบ่เคยสังเกตบ่เข้าไปรับรู้ บ่ได้ดูมันเอิ้นว่าเฮาบ่ได้ดูมัน เฮาก็เลยบ่เห็น บ่เห็นในขณะปัจจุบันว่าลมเข้าลมออก เพราะฉะนั้นการฝึก รู้กายรู้ลมหายใจเฮาต้องฝึกทุกอริยาบถ มื้อนี้แนะนำกัน เพื่อจะ ให้ได้หลายๆอริยาบถทุกอริยาบถ <coughs> เมื่อรู้ลมหายใจสักพัก หรือจะคารณานับ ให้เกิดความเข้าใจได้เร็ว ถ้าหายใจภาวนา คำใดคำหนึ่งหรือรู้เฉพาะลม คารณานับนำจักสิบครั้ง อย่างเช่นหายใจเข้าไปออกนับหนึ่ง หายใจเข้าออกนับสอง หายใจเข้าออกนับสาม หายใจเข้าออกนับสี่ หายใจเข้าออกนับห้า หายใจเข้าออกนับหก หายใจเข้าออกนับเจ็ด หายใจเข้าออกนับแปด หายใจเข้าออกนับเก้า หายใจเข้าออกนับสิบ ถ้าได้แล้วก็ลองถอยลงมาหายใจเข้าออกนับสิบ หายใจเข้าออกนับเก้า หายใจเข้าออกนับแปด หายใจเข้าออกนับเจ็ด หายใจเข้าออกนับหก หายใจเข้าออกนับห้า หายใจเข้าออกนับสี่ หายใจเข้าออกนับสาม หายใจเข้าออกนับสอง หายใจเข้าออกนับหนึ่ง อันนี้เว้าเฮ็ดได้ทุกอิริยาบถ แต่ตอนนี้สมมติว่าเฮานอนอยู่หูเมียขึ้นมาใหม่ ลองนับถึงสิบ เฮาก็จัง รู้กายทั้งปวงแล้วเฮาก็จะคอยพลิกคิงลุกออกจากที่นอน ไปทำภารกิจอย่างใดอย่างหนึ่ง ส่วนตัว ในอิริยาบถนอนเริ่มเริ่มง่ายๆและบาดนี้ก็ไปสู่อิริยาบถนอนก่อนสิหลับ เวลาเฮานอนยามหัวค่ำ นอนลงในอิริยาบถใดก็ได้ ตัวนี้ เพื่อจะเป็นการง่าย บ่ต้องว่านอนแข้งซ้ายแข้งขวามือบ้างเท้าเท้าซ้อซ้อนเหลี่ยมซ้อนหยัง เอาเป็นว่าเอาแบบ ตามใจ กิเลสจักหน่อย แต่ว่าตามรู้ให้ทัน เมื่อเวลานอนตั้งใจสินอนแล้ว เฮาก็กำหนดรู้กายว่าร่างกายเฮานอนแบบใด กำหนดตั้งแต่หัวฮอดปลายตีนตั้งแต่ปลายตีนขึ้นมาฮอดหัว ตั้งแต่หัวลงไปฮอด นิ้วมือปมมือนิ้วมือทั้งสิบนิ้วตั้งแต่มือสิบนิ้วไปฮอดหัว กำหนดขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง หูถึงกายเหมือนกับเบิ่งคนอื่นนอนขลออยู่ แล้วก็จับดูลมหายใจ ย้อนขึ้นมาสู่หน้าเจ้าของกำหนดที่หน้า แล้วก็ดูลมหายใจ หายใจเข้าท้องปุ่งหายใจออกท้องแวบ เฮ็ดจั่งซี้ นับจักสิบเทื่อ นับได้บ่ได้ก็ช่างนับเบิ่ง ถ้าเป็นคนนอนหลับง่าย อาจจะบ่ถึงสิบเทื่อมันก็หลับ ก็บ่เป็นหยัง ถ้าเป็นคนนอนหลับยากกระสับกระส่ายนับจักสิบเทื่อ ถ้ามันบ่หลับก็นับซ้ำอีกจักสิบเทื่อ เอาความรู้สึกเข้าไปทางใน ตัวนี้ฝึกสำหรับคนนอนหลับยากพร้อม เอาความรู้สึกตามลมเข้าไป บ่บ่พอคราวมันก็จักหลับยามใดล่ะบ่รู้นี่ฝึกใหม่ๆขณะที่เฮ็ดจั่งซี้หลับปั๊บหูเมียปั๊บขึ้นมาตอนเช้า จิตมันสิรวมโตเข้ามารู้ลมหายใจรู้กายปึ๊บหูเมียคิงพับ มันก็สิรู้ลมหายใจ หูเมียคิงปั๊บก็รู้ลมหายใจพับ ก็กำหนดนับ มันสิเป็นจั่งซี้เพราะว่าเวลาตอนก่อนเฮาสิหลับเฮาตั้งสติไว้แนวใด หูเมียขึ้นมามันสิเอาเรื่องนั้นขึ้นมาก่อน แม้นแต่เฮาคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มีความกุมอกรัดรุมกุมใจ เผลอหลับไปเผลอๆฝัน ผู้มักฝัน หูเมียขึ้นมาปั๊บมันสิคิดเรื่องนั้นล่ะสตาร์ทเรื่องนั้นก่อน มันมีอยู่จิตว่าง เวลาจิตว่างหูเมื่อขึ้นมาใหม่ๆถ้าคนบ่ได้คิดเรื่องหยังจิตมันสิว่างอยู่ แล้วมันก็สิเริ่มคิดเรื่องนั้นก่อน เรื่องที่ค้างไว้ นี่คือมีสติดีมันจะเป็นจั่งซั้นสติสัมปชัญญะมีสมาธิเอิ้นว่านอนด้วยกำลังของสมาธิ ทำใจให้เบาๆทำกายให้เบาๆ เพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงว่าสมาธินี่เป็นความสุขในปัจจุบันและเป็นวิบาก นี่การที่เฮาเจริญกรรมฐาน ด้วยหลักของพระพุทธเจ้า เว้าเพื่อให้เกิดความสุขในปัจจุบัน เพราะท่านบอกว่าเป็นพระอริยะอรหันต์ เอาเป็นว่าเอาความสุขปัจจุบันก่อน นั่งสมาธิฝึกสมาธิในอิริยาบถท่านอน ฝึกแบบนี้ บ่พอคาว มันสิค่อยๆติด บาดเวลาเฮาเดินเฮาเหินเฮาย่างไป เฮาหูเมื่อขึ้นยามใดก็พยายามกำหนดตื่นมายามเช้าเข้าห้องน้ำ เฮาก็ยันเผาไปคิดเรื่องอื่นมากมายก็พยายามกำหนด ร่างกายเคลื่อนไหวเคลื่อนซ้ายแลขวา ทกขาย่างเข้าห้องน้ำ ช่วยหน้าช่วยคิง แปรงสีฟันก็กำหนดรู้ รู้กายรู้ร่างกายเคลื่อนไหวเหมือนกับเราเห็นคนอื่นย่างเห็นคนอื่น แสดงอิริยาบถพยายามกำหนดรู้ รู้แม้จะมีความ ตื่นขึ้นมาใหม่ๆนี่จิตเฮามันสิบ่ทันวุ่นวายความคิดสิน้อย แต่ว่าคันผู้ใดฝึกอานาปานสติคือว่านี่ หูเมียขึ้นมาใหม่ๆมันสิ รู้กาย อยู่ด้นเติบมันจังสิมีความคิดอย่างใดอย่างหนึ่งแทรกเข้ามาพับ มันสิเป็นจั่งซี้คือเว้านี่ หูเมียขึ้นมาปั๊บถ้าเราใส่คำภาวนานำมันก็สิมีคำว่าพุทโธพุทขึ้นมา หูเมียขึ้นมาใหม่ๆมันจิตสิว่างคราวเดียวมันก็สิมีดังว่าพุทโธพุทโธเห็นลมหายใจเฮาก็กำหนดรู้ตาม ต่อไปมันสิเป็นนิสัยหูเมียปั๊บเป็นปั๊บหูเมียปั๊บเป็นปั๊บ แต่ต้องตั้งท่าไว้ รู้ว่าได้ตั้งแต่ก่อนบ่ทันนอน นี่คือฝึกแบบง่ายอิริยาบถนอน บาดเวลากลางเวียงกลางเว้นกันยามเฮาสิอยู่สินอนสิพยายามหูเมื่อ ระลึกได้ยามใดก็พยายามฝึกจับลมปั๊บฝึกรู้ร่างกายเคลื่อนไหว กายเคลื่อนไหวแนวใดลมหายใจอยู่ในอิริยาบถใดลมหายใจเป็นจั่งใด เวลาเฮาทำภารกิจส่วนตัวหรือ ทำการงานหูเมียยามใดเฮ็ดยามนั้น ดังเส้นเหตุการณ์เฮ็ดงาน ยามเฮ็ดงาน มันสิมีเวลาว่างๆอยู่ เฮาก็พยายามทำความรู้สึกว่าเฮาบายสิ่งบายของทำความรู้สึกหูลม เฮ็ดเรื่อยๆเฮ็ดเรื่อยๆแล้วมันสิค่อยชินขึ้นชินขึ้นชินขึ้น อย่าประมาทความรู้ อย่าขี้คร้านสิรู้เมื่อคิงรู้เมื่อใจเจ้าของ มันสิค่อยรู้เมื่อขึ้น สั่นเข้าสั่นเข้า ส่วนมากที่เฮาเฮ็ดการเฮ็ดงานเฮาก็ เฮ็ดแต่การเฮ็ดงานเพลินลืมเบิ่งเจ้าของเบิ่งแต่มองเบิ่งแต่ภายนอกการงาน จิตเฮาก็มีแต่ส่งออกนอกไว้ตลอดเลยบ่ได้เบิ่งกายเจ้าของว่าเป็นจั่งใด เฮาเบิ่งกายเจ้าของต่อเมื่อเวลาเฮาเจ็บป่วยยามป่วยมาน่ะโอ้ยปวดหัวทรมาน เจ็บท้องทรมานร้อนหลายเท่านั้น อันยามปกติส่วนมากเฮาส่งใจออกไปไว้ทางนอกทั้งหมด ตัวนี้เฮามาฝึกนี่คือฝึก บ่แม่นว่าสิมานั่งหลับตาอย่างเดียว ประกอบกรรมสัมมาอาชีพเฮ็ดการเฮ็ดงานขับรถขับเรือไปหูเมื่อคิงหูเมื่อใจ หูเมื่อกายหัวลมหายใจเข้าออกว่ามันคิดจั่งใดแน่สังเกตสังห้อมซ้อมเบิ่ง นี่ นี่เว้าถึงอริยบถนอน เบื้องต้นลองฝึก ลองฝึกแล้วสิเข้าใจ และอริยบถต่อไปคืออริยบถที่เฮาเดิน อริยบถที่เดิน เว้าเข้าๆเพื่อให้เฮาเข้าใจ อริยบถนี่เดินนี่ก็คือถ้าอยาก หูถึงลมหายใจกับการเดินไว ให้พยายามย่าง ก้าวขาหายใจเข้า ก้าวขาซ้ายหรือขวาเอาเข้าซ้ายเอ่อเอาขวาจั่งซี้ก้าวขาข้างขวาหายใจเข้ากลางซ้ายหายใจออกก้าวเหยียบก้าวเหยียบ อันเว้าจั่งซี้ผู้ เว้าสู่หมู่ฟังนี่ก็ฝึกแนวนี้ ฝึกแนวใดเว้าสู่กันฟังแนวนั้น เดินจงกรมบ่ต้องเอามือขัดซ้ายขัดหน้าขัดหลังซะก่อนเอาเอาย่างง่ายๆแกงแขนธรรมดาซะก่อน เฮ็ดเพื่อสำหรับบุคคลที่ไปบังคับโลดมันเฮ็ดบ่ได้ซี้นะ คันเอามือไกวหน้าไกวหลังแล้วลางเทื่อสิปวดแอวปวดงอนปวดคอ คือจั่งเฮ็ดยากกะด้อซี้นะ เอาแบบง่ายๆเดินโดยอานาปานสติ ก้าวขาหายใจ ให้เข้าก้าวขาข้างขวาทำความรู้สึกรู้ว่าเจ้าของก้าวขาข้างขวา พร้อมกับหายใจเข้าหูลมกระทบจมูกก้าวขาข้างซ้ายรู้ว่า เจ้าของหายใจออกพร้อมกับรู้ลม จากท้องลงมาทบจมูก นี่วิธีมันย่างไวย่างช้าเอาตามนั้น ย่างได้สักพักหนึ่งแล้วเฮาก็มาเปลี่ยนเป็น ก้าวยกถกขาก้าวไปหายใจเข้า หายใจออกเหยียบขาลงปั๊บ ถกขา ทำความรู้สึกถกขา ก้าวไปหายใจเข้าเหยียบลง หายใจออกเหยียบลง กะถกขาหายใจเข้าเหยียบลงหายใจออก มันสิลงหมอเจาะเจาะกันพอดี เอาไปลองเฮ็ดสิภาวนาพุทหายใจเข้าก้าวขาไปโทหายใจออกเหยียบลง ลองลองเบิ่ง หายย่างไปย่างไปมันเห็นความรู้สึกมีความสุขอิ่มเอิบเบาในคิงในเนื้อในโต บาดเฮาสิเอามือมา ไกวไว้ทางหน้าไกวไว้ทางหลังก็ได้ขัดหน้าขัดหลังก็ได้กอดเอิกก็ได้ หรือบ่กอดย่างธรรมดาก็ได้เฮาบ่ได้สำคัญที่ตรงมือเฮาไปสำคัญที่การเคลื่อนไหวของกาย การก้าวขา การเคลื่อนไหวของการก้าวขารู้ตรงนั้นก่อน ของคำภาวนาได้ลมหายใจ สมมติว่าเฮาสิย่าง ยี่สิบห้าก้าว เฮาก็ตั้งสติดีๆว่าเฮาต้องพยายามย่างไปให้สุดเส้นเดินจงกรมยี่สิบห้าก้าวหรือสิบห้าก้าว พยายาม แม้นสิมีความคิดแม้นสิมีเสียงสิดังขึ้นมาเฮาสิบ่เหลียวสิแงกบ่เบิ่ง ใส่การภาวนาพุทหายใจเข้า โทหายใจออกเหยียบลงพุทหายใจเข้าก้าวขาโทหายใจออกเหยียบลง พุทยกขาขึ้นหายใจ ก้าวขาเหยียบลงโท ปั๊บปั๊บอันนี้ลาบทแรกก็คือพุทโธพุทโธพุทซ้ายโทขวาพุทซ้ายโทขวาพุทซ้าย ก้าวขาซ้ายขวาขวาซ้าย อิหยังก็ได้ เอาให้มันลงกันมันลงโตกันแล้วเราก็ยังก้าวขึ้นมาเป็น จังหวะที่สองมันก็สิย่างช้าลง เฮ็ดไปสิเบาสิมีความสุขว่าย่างไปเบาเหมือนกับเราเดินในปุยนุ่นปุยหยัง ย่างไปสิมีจิตเบาว่างกายเบา เดินไปเรื่อยๆสิมีความสุขว่าการเคลื่อนไหวของร่างกายนี่เฮาสิ มีความนุ่มนวลในจิต กายก็ย่างไปจิตก็ไปไป เห็นคำภาวนาขึ้นชัดเจนเห็นลมหายใจชัดเห็นร่างกายนี่ขับเคลื่อนโดยลมเลือดไหลเวียนทั่วกาย รู้กายจนรู้มีความรู้สึกถึงการไหลเวียนของเลือดของลม ไปทั่วกาย จะรู้ว่าการที่กะร่างกายก้าวไปได้ขาขาขยับเขยื้อนได้ มันมีอาศัยลมดันไป แต่ก็ตั้งใจว่าเฮาสิบ่เลี้ยวซ้ายแลขวาในขณะใจเกิดความเห็นในจิตในใจ เมื่อได้ยินเสียงมามันอยากแงกเบิ่งอยากเหลียวเบิ่ง อยากมองอยากมันสิเห็นความอยากเกิดขึ้นในจิตซะก่อน อันที่แฝงอยู่มีความอยาก มีเสียงปั๊บอยากเบิ่งโลดอยากเหลียวเบิ่งอยากแงกเบิ่งอยากแล เฮาสิเห็นความอยากเกิดขึ้นฝึกใจนำพร้อมให้เห็นความรู้สึกนึกคิดเกิดขึ้นเห็นความอยากเกิดขึ้นในใจเฮาสิซ้ำซองสิรู้ถึงความอยากภาวะจิตใจมีความอยากส่ำใด อันนี้ฝึก ในอริยบทที่ย่าง บานเวลาเฮาเซาย่างเดินจงกรมเฮาสิย่างไปเข้าห้องน้ำหรือย่างไปทำภารกิจ ต่อไปมันสิติด ว่าแต่ลุกขึ้นก้าวขาปั๊บมันสิมีความรู้สึกในการก้าวไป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  หูลมหายใจบ้างบ่หูบ้างใหม่ๆต่อไปมันสิ มีความรู้สึกถึงลมหายใจถ้าเฮาย่างผู้เดียวบ่มีหมู่ถ้าย่างกับหมู่ย่างคุยกับหมู่ก็สิมีความรู้สึกในการก้าวขา การก้าวไปก้าวไปก้าวไป แล้วก็ถ้าเฮาย้อนมาสู่รู้ลมหายใจเฮาย่างอยู่ผู้เดียวเงียบย่างไปกับหมู่เงียบบ่ปากเฮาก็สิรู้ถึงลมหายใจบ้าง เป็นขณะขณะขณะรู้จักการก้าวไปนี่คือว่า จิตมันก็สิรู้อยู่ในกายรู้แล้วรู้อีกรู้แล้วรู้เล่ารู้บ่อยๆจนเกิดความเป็นชิน เมื่อชินแล้ว ก็สิรู้ไปถึงจิตใจตนเองว่ามีความคิดจั่งใดเกิดขึ้นแวบเข้ามาบ่แวบเข้ามา เวลาเฮาย่างบ่สนใจไผ ตั้งใจย่างสำรวมอินทรีย์ก้มหน้าย่างไป มีเสียงเข้ามาเฮาหูได้ยินเสียง ใจเฮาเกิดความอยากกระเทือนที่ใจก็รู้กำหนดรู้ที่ใจ เฮาบ่ตามมัน แต่อยากเดียวเบิ่งรู้แล้วอยากเบิ่งบ่เบิ่งก็เป็นอีกตัวหนึ่งจั่งซี้เฮาสิเห็นความเกิดขึ้นเกิดดับเกิดดับ เห็นจิตของเฮา ออกไปรับอารมณ์ อันเป็นดีชั่วบัง เห็นอันการกระทำงานของ รูปขันธ์ของอายตนะภายในภายนอกกระทบกันเกิดความรู้สึกนึกคิดขึ้น เกิดตัณหาอุปาทานความอยากสิเห็น นี่แหละคือหนทางการปฏิบัติ เมื่อรู้กายและรู้จิตรู้ธรรมอันเป็นที่ดีชั่วเกิดขึ้นในใจ รู้เวทนาการเสวยอารมณ์ ดีบ้างสุขบ้างธรรมดากลางๆเฉยๆนี่การฝึกแบบนี้จะหูท่านกายหูท่านจิต เพิ่นจึงว่าลักษณะนี้เอิ้นว่าเจริญสติปัฏฐาน ในอริยบททุกอริยบท อริยบทที่ยืนเวลาเฮายืนบ่แม่นกำหนดว่า อ่าเว้าถึงคนทั่วไปเฮามีเวลายืนอยู่ซื่อบ่มีผู้รู้ดอกว่าเฮาเดินจงกรม ภาวนา บ่จำเป็นจะให้ไผรู้จัก เวลาเฮายืนยืนอยู่จุดใดจุดหนึ่งอยู่เรือนอยู่ศาลยืนกำหนดรู้กายทั้งปวงกำหนดรู้ตีนเหยียบ ตั้งแต่ฝ่าเท้าขึ้นมาหัวตั้งแต่หัวลงไปฝ่าเท้าตีนเหยียบพื้น ยืนหยุดนิ่งบ่ติง บ่แม่นบ่ติงสิทำหลับตาบ่ต้องหลับตายืนจั่งใดก็เจ้าจับไม้จับไหล่จับไม้กวาดจับ ขาดจับเสียมจับสิ่งของอยู่ก็ยืนนิ่งๆทำความรู้สึกจากฝ่าตีนขึ้นมาหอดหัวจากหัวลงไปฝ่าตีน นิ่งๆกำหนด รู้ อริยบทยืน ถ้ามีเวลาในจังนั้นเราก็หยุดนิ่งๆก็หายใจเข้าเห็นร่างกาย ตั้งแต่หัวหอดฝ่าตีนแล้วก็ดูร่างกายรูปยืนเหมือนกับคนอื่นดูเหมือนกับดูคนอื่นยืน แล้วเอาความรู้สึกมาไว้เฉพาะหน้าดูลมหายใจ เข้าหอดท้องลมหายใจออกท้องมาหอด ปลายจมูกหูหูเมื่อสังเกตสังห้อมซ่อมเบิ่งลม นับ นับหอดสิบ ถอย อันมีเวลายืนโดนๆกันนับไปหอดยี่สิบลองเบิ่งแต่ขณะนับนั่นอย่าให้มันขาดคันมันขาดก็ตั้งใจใหม่ บาดนี้คันเมื่อเป็นจั่งซั้นเวลาเฮาสิก้าวขาเฮาสิมีความรู้สึกทันทีในอิริยาบถที่จะก้าวทำความรู้สึกในกายเฮาจะเห็นจิตสั่งกาย เอิ้นว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าว จะเห็นจิตสั่งกายคือความอยากก้าวขาอยากย่าง จะเห็นความอยากปรากฏเกิดขึ้น จะก้าวขาใดมันจะมีความรู้สึกพับขึ้นมา ในจิต ขาจังสิก้าวขาไป ถ้าเห็นกายของเฮาเดินอยู่อันนี้ กายของเฮากำลังสิอยากเดิน กายของเฮานิ่งยืนเที่ยงอยู่ รู้อิริยาบถการยืน เฮาก็ย่างธรรมดายืนแป๊บเดียวก็นับสิบเที่ย แต่ว่าการรู้ลมคณนานับเป็นสิ่งสำคัญอยู่ว่า สิทำให้มีสติง่าย สำหรับผู้เก่งแล้วก็บ่ต้องนับ นี่เว้าถึงว่า ผู้บ่เก่ง การนับจังซี่ก็เป็นว่า มันสิทำว่าจิตใจเฮาตั้งท่าได้ดีนับหนึ่งถึงสิบ นับหนึ่งถึงสิบถอยขึ้นถอยลงถอยขึ้นถอยลง แล้วก็ นับใหม่ คันว่ามันสงบดีแล้วลองนับให้มันฮอดร้อยแล้วก็ถอยจากร้อยมา โดยสติเฮาบ่ขาดก็แสดงว่าสมาธิเฮาตั้ง อยู่ถึงร้อย ลองเอานาฬิกามาเบิ่งว่าเฮาสมาธิเฮาตั้งอยู่ได้หลายปานใด ร้อยหนึ่งนี่เฮานับร้อยหนึ่งนี่ได้จักนาที แต่ว่าเริ่มจากนับสิบซะก่อนให้มันซ้ำช่องแล้วก็ค่อยขยับขยายเฮาเห็นว่า เวลาเฮาสิภาวนาพุทโธลงมือนี่เบาพุทโธเบิดมือเท่าค่ำ จนหลับหูเมียขึ้นมามันก็ดังพุทโธพุทโธพุทโธลมหายใจตลอด คำภาวนากับลมหายใจกับอิริยาบถมันสิเข้ากันไปเคลื่อนอิริยาบถใด ก็ฮู้คำภาวนาเป็นเกณฑ์อยู่ตลอดภาวนา คำภาวนาดังอยู่ตลอดดังกว่าเสียงอยู่ภายนอก ที่เคยบอกให้ฟังว่าผู้ใดว่าอยากไล่เสียงไก่ผู้ใดอยากไล่หมูหมากาไก่รถเรือจะไล่เสียงผู้สมควรลองเฮ็ดเบิ่ง คำนี้สิบ่มีว่าอยากไล่ หุ่นหวย คำนี้สิบ่มีว่าจิตเขาสมาธิบ่ได้อยากไล่เสียงไก่เสียงกาเสียงหมูเสียงหมา อันพวกนั้นถือว่ายังไกลอยู่คันอยากไล่เสียงนั้นยังไกล อ่า ยังไกลบ่ฮู้ใจเจ้าของบ่ฮู้กิเลสบ่เท่าทัน แต่ว่าคันเฮ็ดคือว่านี่เสียงคำว่าภาวนาเสียงภาวนาพุทโธดังกว่า เสียงในใจดังกว่าเสียงภายนอก ขนาดลมหายใจก็ยังได้ยินเนาะได้ยินฮอดเสียงลมหายใจตนเอง เสียงภาวนา เสียงคำภาวนาดัง มันก็สิกลบเสียงภายนอกเสียงภายนอกได้ยินก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาไปมา บุคคลนั้นก็สิเป็นคนบ่หุนหูหุนหวยบ่รำคาญในเสียงทุกอย่าง อันนี้อิริยาบถยืนลองยืนกำหนด นับสิบ แล้วเฮาจังย่างกำหนดย่าง พุทโธหนึ่งพุทโธสองพุทโธสามไปก็ได้ ย่างก็ใส่คำแบบเดียวกับนอน เวลานั่งก็ใส่คำก็นั่งก็สำรวมตั้งแต่ปลายขึ้นมาว่าเฮาขาหดขาคู่ขาแนวใด แล้วก็จับลมหายใจก็นับสิบ นับถอยขึ้นถอยลงบ่ต้องฟ้าวว่าอยากเป็นพระอรหันต์บ่อยากฟ้าวว่าอยากสงบบ่สงบ อันนี้เฮาบ่ทัน บ่ต้องการความสงบหรือบ่สงบบ่ต้องการคำว่าเป็นพระอริยเจ้าเราหันขณะเฮ็ดนี่คือเฮ็ดตามแบบซะก่อนเอารูปแบบ ว่าเฮ็ดจั่งซี้ก็เดี๋ยวสิเข้าใจเองเดี๋ยวสิรู้ดอกว่าโอ้ มันบ่ยากตัวเฮ็ดสมาธิ มันง่ายๆเทคนิคเขาเอิ้นว่าใช้เทคนิคง่ายๆโอ้สิว่า อันนี้ก็เฮาก็พยายามลองเบิ่งเฮ็ดเบิ่ง ตัวนี้คือเว้าถึงการฝาก ลูกจากการนั่งสมาธิเดียวฝากการสิย่าง ฝากการยืนฝากการนอนไปเฮ็ดตัวนั้นมันเฮ็ดผู้เดียว บ่ได้มาร่วมหมู่นั่งนำหมู่เฮ็ดคือการเวลานั่งเดินจงกรมไปเดินผู้เดียวยืนยืนผู้เดียวนอนมันก็ไปนอนผู้เดียวเฮาก็กำหนดเอา ฝึกลองเบิ่งสิเข้าใจ ในคำสอนพระเจ้าว่าสมาธิมีสุขปัจจุบันและเป็นวิบาก และเป็นอานิสงส์มากมาย ทำให้บุคคลนั้นมีจิตใจหนักแน่นมั่นคงเข้าใจ จะโน้มน้าวจิตไปพิจารณา วิปัสสนาหรือวิปัสสนากรรมฐานข้อใดกะบ่ยากถ้าจิตตั้งมั่น ในเรื่องตรงนี้ขึ้นก่อนให้เอาจิตเฮา เป็นสมาธิระดับนี้แล้วเฮาก็พิจารณาอันใดก็ได้จับอันใดมาพิจารณา ก็บ่ยากง่าย อันนี้คือการฝึก พยายามกระทำเอา